สวัสดีค่ะแฟนเพจหุ้นมหากาพย์ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้เราก็มาอัปเดตทิศทางแนวโน้มราคาทองคำประจำวันที่ 13 มกราคม ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราอยากจะให้ดูในภาพใหญ่ก่อนหรือกราฟ Time Frame Day นะคะ ตอนนี้กราฟ Time Frame Day เนี่ยถ้าจะมองใกล้เข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เมื่อวันที่ 11 เนี่ยมันมีโดจิเกิดขึ้นตามด้วยเมื่อวานเนี่ยเป็นแท่งเขียว ที่มีการขึ้นมาทดสอบบริเวณ 1,800 มีการขึ้นมาทดสอบบริเวณ 1,860 แล้วก็ มีการย่อตัว ลงไปอีกรอบไปเทสบริเวณ 1,835 36 แล้วก็มีการกลับขึ้นมา ตรงนี้อีกครั้งแต่ก็ยังไม่ผ่าน วันนี้เรามองอย่างไรต่อมองว่ามันน่าจะมีทิศทางที่จะ กลับตัวขึ้นไปได้แล้วก็เบรกในที่สุดแต่ก็จะไปได้ไม่ไกลเรามองเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,877 ถึง 1,879 เหมือนเดิมซึ่งอาจจะเห็น ภายในวันนี้ มาเรามาดูที่ Dollar Index ประกอบเนี่ย เราก็เห็นได้ว่า Dollar Index เนี่ยก็มีการปรับฐาน แล้วก็ตัว bond yield หรืออัตราตอบแทนดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 10 ปีเนี่ย มันก็มีสัญญาณที่ปรับฐานเหมือนกันมันก็สอดคล้อง กับราคาทองคำ ที่ว่าน่าจะมีการ rebound กลับขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,879 แล้ว 1,889 ได้ตามลำดับแต่ก็ยังมองเหมือนเดิมว่ามันจะเป็นเพียงแค่ technical rebound เพราะฉะนั้นถ้าไปถึงบริเวณนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้มองที่จะใครลองมาก็ให้มองที่จะ take profit ออกไป อันนี้เรามาดู S50 S21 วันนี้ มีแรงซื้อมาตั้งแต่เช้า ก็คาดว่าเนี่ยบ่ายนี้เนี่ย อาจจะเห็นการเบรก980 แล้วก็ขึ้นไปทดสอบได้ ในลำดับต่อไปในแนวต้านที่ 1,000 จุด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโดยสรุปแล้ว สำหรับทั้ง S50 S21 แล้วก็ทองคำ ก็มองว่าจะมีแนวโน้มเป็นขาขึ้น แล้วก็ขึ้นทดสอบแนวต้านทั้งสองอย่าง ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมรับฟังหุ้น มหากาพย์ ก็จะคอยอัปเดตทิศทางแนวโน้มกันให้กันอย่างต่อเนื่องขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ